ประเทศนี้ถ้าจะเจริญคือถ้าเกิดเราสามารถกำจัดบุคคลเหล่านี้ออกจากเส้นทางการเมือง ไม่ควรจะให้พวกมันมีโอกาส นะพวกนี้นะก็คือพวกที่ทุจริตคอร์รัปชัน เห็นไหมจะกำจัดพวกมันยังไงก็มันทำผิดกฎหมายไง เห็นไหมมันทุจริตคอร์รัปชันมันก็ควรได้รับโทษ มันก็ไม่ควรจะได้รับโอกาสจากประชาชนนะมันควรจะต้องถูกลงโทษถูกจองจำ นั่นแหละคือวิธีการกำจัดไอ้พวกชั่วเหล่านี้ออกจากการเมืองไงครับ ใช่ไหมผมก็หวังว่าวันหนึ่งกฎหมายมันจะเข้มแข็งขึ้น แล้วมันจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นวันนี้ผมจึงตั้งหัวข้อครับว่าเมื่ออำนาจทางการเมืองอยู่เหนือกฎหมายเจ้าหน้าที่รัฐก็หัวหด ใช่ไหมครับเพราะมันไม่กล้าบังคับใช้กฎหมายนี่คุณก็เห็นอยู่นะมีหลายเรื่องหลายราวที่ผิดเต็มๆแต่ไม่มีใครกล้าจัดการอะไรครับ นะข้าราชการส้นตีนแบบนี้นะครับ เสียดายเงินเดือนที่จ่ายให้แม่ง ใช่ไหม เราจ่ายเงินเดือนให้มัน เราให้สวัสดิการมัน เจ็บป่วยรักษาฟรีมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เกษียณอายุแล้วยังมีเงินเลี้ยงจนตาย แต่พวกมันไม่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไอ้ข้าราชการชิบหายพวกนี้นะครับ มันกลัวนักการเมืองยิ่งกว่าพ่อมันเอง มันก้มกราบแทบเท้า ใช่ไหมวันนี้นักการเมืองหลายคนทำผิดกฎหมายชัดเจนแต่ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไร ใช่ไหมเพราะไอ้ข้าราชการส้นตีนพวกนี้แหละครับที่ไม่กล้าครับไอ้พวกนี้มันเติบโตมาจากนักการเมืองเป็นคนสร้างพวกมันขึ้นมาครับ มันได้ดิบได้ดีเจริญเติบโตในหน้าที่การงานจากนักการเมืองเหล่านี้แหละครับที่แต่งตั้งพวกมันมาแล้วพวกมันก็รับใช้นักการเมืองอย่างซื่อสัตย์ ท้ายสุดประเทศเราก็วนเวียนอยู่แค่นี้คุณเห็นไหมว่ากฎหมายถูกทำลายก็โดยไอ้พวกส้นตีนเหล่านี้แหละครับ ใช่ไหมน่าเสียดายเงินไหมครับที่ต้องจ่ายให้ไอ้พวกนี้ ทุกเดือนทุกเดือนโดยที่มันไม่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทั้งนี้มันก็รู้นะว่า สิ่งที่มันทำมีความผิดแต่มันก็ เชื่อว่าอำนาจนักการเมืองจะคุ้มกะลาหัวมันได้ ใช่ไหมครับผลโพลมา แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอใจรัฐบาลแจกเงินแน่นอนครับได้เงินใครก็พอใจทั้งนั้นครับ แต่เขารู้ไหมว่ามันจะทำให้ประเทศชิบหาย ใช่ไหมมันทำให้ประเทศเราล่มจมเป็นหนี้เป็นสิน เงินทองที่ควรจะไปพัฒนาชาติเพื่อทุกคนนะครับ กับเอาไปใช้กับคนเพียงแค่ไม่กี่กลุ่ม คนบางกลุ่มนะครับช่วยยังไงก็ไม่มีทางเจริญครับคนพวกนี้นะครับ ไม่ควรจะต้องช่วยอีกแล้วครับเพราะเราได้ช่วยมาตลอดทั้งชีวิตของพวกเขาแล้วแต่เขาไม่เคยพัฒนาตัวเองเลย เรียกลุงเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอาจจะอายุเยอะแต่หน้ายังอ่อนเว้ยห้ามเรียกลุง วันนี้เราอยู่ภายใต้ชนชั้นปกครองที่โง่เขลาเบาปัญญา มีแต่ความโลภ ไม่มีความรักชาติ นะ ผมให้คุณบอกนะชื่อนักการเมืองในฝันขึ้นมานั้นหนึ่งคนคุณก็เรียกชื่อไม่ถูกใช่ไหมครับ ผมบอกถ้าเกิดคุณ รู้สึกประทับใจในนักการเมืองคนไหนผมเชื่อว่าคุณ ตอบไม่ได้ ใช่ไหมครับ เออ อาจารย์ป่วยพอดีผมเกิดไม่ทัน <laughs> ธนาธร อ่าคุณชอบคุณธนาธรชอบตรงไหนเออนะ เห็นไหมเนี่ยนะครับคุณชอบคุณชวนคุณชอบตรงไหนอ่ะ เออผมก็ถามนะพอดีผมนึกไม่ออกว่า ผมรู้จักว่านักการเมืองผมจำชื่อได้เกือบทุกคนนะโดยเฉพาะพวกที่เล่นการเมืองมาหลายแต่ถ้าถามว่าผมประทับใจในคนไหน ผมไม่ประทับใจเลยสักคน เอาอย่างคุณประทับใจคุณ พิธาคุณประทับใจคุณพิธาตรงไหน เอออ่ะตอบดีครับใช่ไหมครับ อ่า เพราะคุณบอกคุณชอบอ่าผมก็ไม่ว่าอะไรผมก็อ่าแล้วผมอยากรู้ว่าคุณชอบเขาตรงไหนเนี่ย ช่วยตอบเลยเผื่อผมจะเออเฮ้ยจริงไว้นะทำไมนักการเมืองคนนี้ทำไมผมมองข้ามเขาไปได้ <laughs> ใช่ไหมมีคนบอกชอบนักโทษเทวดาชอบตรงไหนชอบที่ไม่ติดคุกเลยสักวันก็เป็นเหตุผลที่ดีนะแสดงว่าเขาเก่งกาจสามารถมีความสามารถเหมือนมนุษย์ ปรีดีพนมยงค์ผมเกิดไม่ทันพอดีผมก็เลยไม่รู้นะ มีคนชอบเต้พระรามเจ็ดก็คุณอาจจะชอบแบบพวกอาจจะเรียนช่างกลใช่ไหม คุณอาจจะชอบโฟคิงเนี่ย อ้าวเห็นไหม ครับ เนี่ยธนาธรเข้ากับยุคสมัยพรรคการเมืองเก่า มันมันเป็นมีเหตุผลมากพอที่เราจะประทับใจเหรอครับ <laughs> ช่วยบอกเลยเออผลงานที่คุณประทับใจมีอะไรบ้างช่วยบอกหน่อยว่าเออในฐานะนักการเมืองนะ ใช่ไหม ผลงานนะในฐานะนักการเมืองที่คุณประทับใจอ่ะคุณประทับใจนักการเมืองคนนั้นคนไหนในฐานะนักการเมืองเนี่ยนะครับคุณต้องประทับใจในตัวเขาสักอย่างนะว่าเขาพูดดี <laughs> มันก็ไม่ใช่นะ แล้วนักการเมืองนี่เขามีหน้าที่อะไรเป็นตัวแทนของเรานะ เขามาทำหน้าที่แทนในเราเนี่ยดังนั้นก็ต้องบอกบอกผลงานของเขานะในทางการเมืองนะผมยังไม่เห็นว่ามีนักการเมืองคนไหนที่ทำให้ผมประทับใจได้เลยอ่ะ ไอเลเหรอ <laughs> เออเห็นไหม นี่ไงถึงบอกวันนี้เราอย่าเอาความรู้สึกนะครับผมอยากได้เหตุผลนะครับ เออเห็นไหม ใช่ไหมเนี่ยพอท่านว่าคุณแสดงว่าคุณกำลังใช้ครับผมเคยพูดไปแล้วใช่ไหมว่า บางทีเราต้องใช้ head มากกว่า heart ใช่ไหมครับ จำได้ไหมทฤษฎี head heart สองหอ นะครับ head ก็คืออะไรครับ head ก็คือหัวหัวคืออะไรหัวหัวคือสมอง heart ก็คืออะไร heart ก็คือหัวใจใจคืออะไรใจคือความรู้สึก ใช่ไหมครับถ้าเกิดพูดถึง head มันก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหม เพราะเป็นเรื่องของสมองไม่เรื่องความคิดถ้าเป็นเรื่องของ heart heart ก็เป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเช่นความรู้สึกทางเพศ <laughs> บางทีไม่มีเหตุผลนะมันเกิดจากหัวใจเรียกร้อง นะเออ ท่านชายคนเดิมสสมึงยังแพ้จะวิจารณ์เขาครับ แพ้ชนะ ผมว่าไม่ใช่วัดคุณค่าของคนครับ นะครับนะใช่ไหมเพราะบางคนชนะการเลือกตั้งไม่รู้กี่สมัยแต่ไม่มีผลงานส้นตีนอะไรเลยนะ ผมสอบตกทุกสมัยเลยแต่ผมว่าผมผลงานเยอะกว่าพวกนั้น และที่สำคัญผมก็ยังไม่เคยนะไปเบียดบังเงินทรัพย์สินของประเทศผมไม่เคยลงทะเบียนคนจนผมไม่เคยลงทะเบียน รับสิทธิ์นะครับนะแล้วผมก็เสียภาษี นะผมก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักการเมืองแม้จะสอบตกผมก็ทำหน้าที่พลเมืองดีนะครับนะ ใช่ไหมครับแต่สสบางคนนะครับชนะเลือกตั้งทุกสมัย แต่ไม่มีผลงานส้นตีนอะไรเลยใช่ไหมครับฉะนั้นมันไม่สามารถวัดได้นะว่าการสอบตก หรือสอบได้มันจะวัดคุณค่าของคนนะครับนะ จริงไหมครับท่านชายคนเดิมนะครับนี่ผมคุยคุณด้วยอารมณ์ที่สุภาพนะครับผมอยากให้คุณต้องคุยกับผมด้วยสมองครับอย่าใช้ความรู้สึกครับ เห็นไหม ผมมีสิทธิ์วิจารณ์นะครับ นะคุณบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์จะวิจารณ์มันไม่ได้นะครับนะครับนักการเมืองคือคนที่อาสา ใช่ไหมครับเราไม่ได้ไปเชิญเข้ามาเขาอาสาเข้าไปฉะนั้นก็ต้อง นะครับ เขาก็ต้องยอมรับที่จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์เพราะเราไม่ได้เขาทำงานฟรี นะครับเราเลือกเขาเข้าไปก็จริงเราก็มีเงินเดือนมีสวัสดิการให้เขา นะครับคนแก่ได้เงินเดือนเดือนละแปดร้อย แต่ไอ้สสส้นตีนพวกนี้รู้ป่ะมันแดกวันละสองพันห้าร้อย ใช่ไหมขนาดมันจะประชุมมันต้องมีเบี้ยประชุมให้มันด้วยนะ พอมันง่วงยังต้องมีกาแฟให้มันแดกอีกนะมึงรู้เปล่า เออมันจะเดินไปไหนก็ขึ้นเครื่องบินฟรีนะมึงรู้เปล่าเห็นไหม เออเห็นไหมแต่คนแก่นะครับมึงให้เขาเดือนละหกร้อยถึงแปดร้อยเนี่ยต้องใช้ได้ทั้งเดือนนะ แต่สสส้นตีนพวกนี้มึงดูมึงจ่ายเงินให้มันปีเท่าไหร่เงินเดือนมันเป็นแสนนะจ้างผู้ช่วยอีกแปดคนนะ แล้วมีข้าวให้มันแดกอีกนะ ใช่ไหมเออฉะนั้นมึงจะมาเทียบกับกูได้ไงกูยังไม่เคยรับเงินเดือนจากรัฐบาลแม้แต่สลึงเดียวอ่ะ ค่าอาหารสสวันเดียวเนี่ยมันมากกว่าคนแก่ใช้ทั้งเดือน สองเดือนด้วย ใช่ไหมคนแก่เนี่ยเอาคุณดูดิครับอายุหกสิบได้หกร้อยเนี่ย หกสามสิบแปดเป็นแค่พันแปด หกสี่ยี่สิบสี่ สี่เดือน ใช่ไหมครับ มันแดกวันเดียว แต่คนแก่แดกได้สี่เดือนแล้วยังเหลือร้อยหนึ่ง เห็นป่ะ นี่ดูดิครับมันทำงานคุ้มเงินเดือนไหมเอาเนี่ยสสห้าร้อยคนมึงเห็นมันทำงานอยู่กี่คนนะมึงช่วยบอกกูหน่อยเลย เออเห็นไหมครับ <laughs> เนี่ยถ้าคุณคุยกับผมด้วยเหตุผลคุณไม่สามารถเถียงผมได้เลยแม้แต่ข้อเดียว แต่ถ้าคุณใช้ความรู้สึกว่าผมแม่งสอบตกกระจอกไอ้พวกสอบได้คือคนดีกูก็ไม่รู้จะเถียงกับมึงยังไง เห็นไหมมึงดูดิเบี้ยยังชีพคนชราเนี่ยเดือนละหกร้อยบาท หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ใช่ไหม สี่เดือน แต่ว่ามันแดกวันมื้อเดียววันเดียว สองพันห้าร้อย เห็นไหมมันแดกแค่มื้อเดียวนะ แล้วบางทีแม่งยังไม่เข้าประชุมด้วยนะ ใช่ไหมมึงดูดิสภาเวลามันประชุมคนขาดประชุมสภาโล่งแล้วแต่มึงรู้ป่ะวันที่มันขาดประชุมนะก็ต้องจ่ายค่าอาหารมันนะเพราะว่ามันเป็นระบบเหมาจ่ายเหมาหัวนะ นะครับเขามีสสห้าร้อยคนก็ต้องจ่ายห้าร้อยหัวนะมึงจะมาแดกแค่ร้อยคนเขาก็จ่ายห้าร้อยหัวนะ ใช่ไหมพวกมันก็ยังไม่ยอมไปประชุมกันเลย เออแล้วมึงบอกว่ากูไม่มีสิทธิ์วิจารณ์ได้ไงวะ อ้าวว่าไงเฮ้ยอย่างเงียบดิ เราคุยกันเนี่ยนะเราต้องคุยแบบที่มันให้เกิดปัญญานะครับ อย่าใช้ความรู้สึกใช่ไหมมันต้องคุยด้วยสมอง เออขนาดมึงจะประชุมยังต้องมีเบี้ยประชุมให้ด้วยไอ้เหี้ยโคตรส้นตีนไหมนะ <laughs> แล้วแม่งครับแล้วต้องจ้างสออะไรผู้ช่วยอีกใช่ไหมมีผู้ติดตามมีส้นตีนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยบางทีก็เอาญาติพี่น้องโคตรเง่านี่เอาลูกเอาหลานอีกต่างหาก ใช่ไหมดูดิสรุปกูต้องเลี้ยงมึงทั้งโคตรเลยใช่ไหม แถมเดี๋ยวนี้พัฒนานะมีบำนาญให้ด้วย เอาอย่างเงียบสิตรงไหนผมพูดผิดช่วยค้านหน่อยสิ เออ เอาเร็วค้านดิค้านต่อดิ โอ้ไม่เกมเลยอะนะครับสสมึงยังแพ้เลยจะวิจารณ์เขาดูตัวเองก่อนวันๆทำอะไรบ้างโอ้โหวันๆทำเยอะแยะเลยครับ ใช่ไหมวันๆนึงเนี่ยคุณว่าผมทำตัวมีประโยชน์กว่าสสในสภาไหมครับ คุณว่าวันนี้ชีวิตผมแต่ละวันเนี่ยกับสสในสภาใครมีประโยชน์กว่ากัน ใครมีประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่ากันเอากัน เอา เฮ้ยอย่างเงียบดิตอบกูหน่อยนี่ เออใช่ไหมกูเนี่ยเนี่ยชีวิตกูมึงบอกว่าเนี่ยวันๆทำอะไรบ้างเนี่ยพี่น้องครับวันๆผมทำอะไรบ้างครับ แค่กูไลฟ์เช้าไลฟ์เย็นเนี่ยมึงเชื่อว่ามีคนกี่คนได้ประโยชน์ กูร้องเพลงให้ฟังแล้วยังแปลเพลงให้ฟังด้วยแต่สสมึงเนี่ยวันๆทำส้นตีนอะไรมั่งไอ้ห้าร้อยคนในสภา อ่ะ ไอ้โจ ไอ้โจเป็นไงเจอดอกนี้ก็ไปพูดไม่ออกเอ้ยเห็นไหม เนี่ยใช้ชื่อท่านชายคนเดิม <laughs> ท่านควายเดี๋ยวไม่ใช่ท่านควาย เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับกูนะมึงไม่รู้จักมาร์คพิทบูลเหรอ นะเห็นไหม วันนี้กูทำให้คนไทยมีความสุขมากกว่าสสมึงอีกห้าร้อยคนมึงทำให้คนไทยมีมีสสคนไหนบ้างในสภาที่วันนี้ทำให้คนไทยมีความสุข เอาในนี้มีใครมีความสุขเพราะว่ามีสสในสภาบ้าง มีไหมครับ เอาใครมีความสุขเพราะมาร์คพิทบูลบ้างช่วยช่วยบอกหน่อยว่าใครบ้างครับที่วันนี้ได้ฟังมาร์คพิทบูลพูดมีความสุขช่วยบอกผมหน่อยดิ เออ ใช่ไหมครับทุกคนตอบเลยนะมีคนโอ้เนี่ย เอาระหว่างสสกับมาร์คพิบูลเนี่ยคุณมีความสุขกับใครมากที่สุด คุณได้รับความสุขจากใครมากกว่ากันระหว่างสสในสภาห้าร้อยคนกับมาร์คพิบูลแค่คนเดียว ช่วยตอบมาหน่อยดิ เออเผื่อมันจะได้ออกจากกะลามั่ง ยังไง <laughs> จ่อยแดก จ่อยแดก แหมกูนี่เสียสละเวลาเงินเดือนก็ไม่ได้นะกูไลฟ์สดให้ฟังเช้าเย็นไอ้สสโคตรพ่อมึงอะ เงินเดือนก็มีเครื่องบินก็ฟรีข้าวก็แดกฟรี แล้วจะเข้าประชุมยังต้องจ่ายเบี้ยประชุมให้มันยังไม่ขยันเท่ากูเลย เออ เห็นไหม ผมไม่เคยเบียดเบียนงบประมาณแผ่นดินเลย ค่าเน็ตผมก็ออกเองมือถือที่ไลฟ์สดตอนนี้ก็ของผมเอง แต่สสพ่อมึงอะ ไหนจะบอกดิมันทำอะไรเพื่อชาติกันบ้าง นะ มันเคยทำงานบทบาทนะมึงช่วยบอกสสคนนี้แม่งโอ้โหต่อสู้เพื่อประชาชนต่อสู้เพื่อความถูกต้อง เอามึงบอกชื่อให้กูหน่อยดิ กูให้มึงคิดปีนึงไอ้สัตว์คิดไม่ออก